ครับ ก็สวัสดีนะครับ สำหรับทริปนี้นะครับ ผมก็จะลองมาดูที่ทุ่งนาดูครับว่ามันจะมีอะไรครับ สำหรับฝนตกเมื่อกลางวันนี้โคตรแรงเลยครับ จะลองดูที่มันจะมีกบมีเขียดมีปูให้ได้จับบ้างหรือเปล่าครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่รับชมคลิปนี้นะครับ ก็ขอให้กดไลค์กดติดตามหน่อยนะครับ มือใหม่ครับ เดี๋ยวจะลองดูครับว่ามันจะได้หรือไม่ได้ครับ เดี๋ยวดูพื้นที่ครับ เฮ้ย เสียงกบร้องแล้วครับ เดี๋ยวคอยดูต่อนะครับ พี่น้องครับ นี่ครับ ดูครับทำเล อันนี้เกินๆนะครับ แต่เสียงกบร้องครับตะกี้นี้ไม่รู้จะเป็นยังไง ครับ ยังไงฝากติดตามนะครับ เดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูอีกทีครับ ครับ สำหรับ EP นี้ผมก็เพิ่งกลับมาครับ ไปจับกบได้ประมาณไม่ถึงชั่วโมงครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ดูผลงานครับ เดี๋ยวดูผลงานนะครับ นี่ เดี๋ยวมาดูผลงานกันนะครับ ว่าจะได้เยอะขนาดไหน ปึ๊บ ปึ๊บ นะครับ โอ้ นี่ครับ เห็นไหมครับ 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 ยอดเลยครับ โทษทีครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็สวัสดีครับทุกคน